พระครูไพบูลย์อาทรกิจผู้มีเมตตา พระนักพัฒนา เจ้าอาวาสรูปใหม่
ขอเชิญเที่ยวตลาดน้ำวัดไทรน้อย ทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุในมหาเจดีย์มุนีภิรมย์และไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดไทรน้อย หลวงพ่อสมปรารถนา หลวงพ่อสำเร็จ หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อประสิทธิ์ สิทธิกาโร อดีตเจ้าวาดวัดไทรน้อย มาจับจ่ายซื้อสินค้ามากมาย และมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ด ตลอดถึงขนมจากรสอร่อย ผักสดพื้นบ้านมากมาย บรรยากาศร่มรื่นที่จอดรถกว้างขวาง สะดวกสบาย อย่าลืมมาเที่ยวตลาดน้ำวัดไทรน้อย ทุกวันเสาร์อาทิตย์ และวันนักขัตฤกษ์มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุในมหาเจดีย์มุนีภิรมย์และไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดไทรน้อย หลวงพ่อสมปรารถนา หลวงพ่อสำเร็จ หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อประสิทธิ์ สิทธิกาโร อดีตเจ้าวาดวัดไทรน้อย มาจับจ่ายซื้อสินค้ามากมาย และมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ด ตลอดจนถึงขนมจากรสอร่อย ผักสดพื้นบ้านมากมาย บรรยากาศร่มรื่นที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย อย่าลืมอย่าพลาด
พระครูไพบูลย์อาทรกิจผู้มีเมตตา พระนักพัฒนา เจ้าอาวาสรูปใหม่ หลวงพ่อโสธรทั้งร้อยพระบาทหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อประสิทธิ์สมปรารถนาสำเร็จดังหมาย ปิดทองกราบไหว้มหาเจดีย์มุนีภิรมย์ วัดไทรน้อยยังเปิดเป็นตลาดน้ำสวยงามเลิศล้ำตลาดน้ำรื่นรม อาหารหลากหลายของกินของใช้น่าซื้อน่า ชม ทุกเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์จัดไว้เหมาะสม มาเที่ยวมาชม มาพักผ่อนหย่อน ใจ